สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเรื่องความฝันนะครับ แต่ว่ามาพูดกันตอนบ่ายนะครับ เพราะว่า ตอนเช้าไม่ว่างนะครับ ก็สำหรับเมื่อวานนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปทาสีให้ แม่ย่าตะเคียนนะครับ ที่ทำการก่อและก็ฉาบทาสีเรียบร้อยนะครับ ก็ หลังจากมานอนนะครับพอตอนเช้านะครับใกล้รุ่งนะครับ ก็ฝันนะครับ ก็ฝันไปว่า เหมือนกับไปที่ศาลแม่ย่าตะเคียนนะครับ ที่วังพาราวนะครับ ก็มีคนตะโกนบอกว่า หวยแม่ย่าตะเคียน เลขแม่ย่าตะเคียนอะไรอย่างนี้นะครับ บอกว่า59 59ก็ ตื่นขึ้นมาก็ นึกไปว่าฝันเนี่ยเนาะ ก็เป็นความฝันนะครับ หรือว่ามันจะมาจริงๆหรืออย่างไรหรือว่า หลังจากที่ ทำ ทาสี ให้แม่ย่าตะเคียนแล้วแม่ย่าตะเคียนจะมาให้โชคหรืออย่างไรนะครับ ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ สนุกสนุกนะครับ ฟังไว้สนุกสนุกนะครับ59นะครับ ฝันว่า มีคนพูดว่า เลขแม่ย่าตะเคียน 59 นะครับ ในงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคมนี้ หรือว่าแม่ย่าตะเคียนจะมาให้โชคจริงๆนะครับ 59 หรืออย่างไรนะครับ ก็ฝากไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ สนุกสนุกนะครับ ชอบก็จัดครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สวัสดีครับ